ปล่อยทีละคันมันธรรมดาไปครับ โชว์ให้เด็กดูครับพี่ ปล่อยทีเดียว 7 คันครับผมขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ต้องขอโทษลูกค้าหลาย ๆ ท่านด้วยที่ไปที่หน้างานแล้วรถเหลือน้อยมาก แต่ไม่ต้องห่วงละตอนนี้มีนโยบายใหม่นะฮะ พี่จะเหมาทุกวัน ผมก็จะไปเติมทุกวันนะ จะไม่ให้มีรถโล่งแม้แต่คันเดียวเลย ไม่ไหวนะ สต็อกกรุงเทพนึกว่ามาเดินตลาดเลยพี่ มาทุกคนเอาทุกคนเลย นี่ครับส่งไปอีก 7 คันนะ และขอย้ำนะฮะ7คันนี้ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังจะเก็บของเนี่ยนะฮะ ขอบคุณมากครับลูกค้า ขายหมดแล้ว <laughs> อาการแรกครับ Honda Civic ครับ เหมือนที่บอกแล้วลูกค้ากดใจเคาะจอมา อยากให้ดูใกล้ๆนะแม็กเลโซนะพี่จัดให้ลูกค้าไป ธรรมดาให้ไม่เป็นอ่ะ มีแต่ให้พิเศษอ่ะ เพราะลูกค้ากดใจให้เป็นพิเศษไง ซูมไป ว้าว ได้แค่นี้เองเหรอ ถ้าทางซูมนี้ได้เห็นยังดวงจันทร์เลยนะ จริงๆเห็นเลยว่าเศษฝุ่นมันกำลังวิ่งอยู่ คันนี้ก็เป็นอัลติด้วย 1.8 ES Sport เหมือนที่บอกครับพี่ ไปออกมาได้ตัว
โล
มาหาเราได้ตัว
ท็อป
และถ้าเป็นหน้าเก่าลด 50% ฟังไม่ผิดครับลูกค้ายกตัวอย่างเนาะแคปสูงออกมา7-8 แสนเหลือ4 แสนกว่าบาทครับดีแม็กนะ สภาพป้ายแดงรับการสูตร3 ปีครับอ่ะ คันนี้เหลือ3 แสนมั้ง3 แสนมั้ง3 แสนมั้งหรือไม่ก็2 แสนกว่าบาทนี่แหละ ถูกแค่ราคา แต่คุณภาพป้ายแดงไม่มีชนหนักจมน้ำจมแมววิเคราะห์ไฟไหม้กลับใหม่ และก็รับประกันศูนย์อีก 3 ปีฮะสูงสุดนะให้ดูสภาพหน่อยป่ะ โอ้โห คันนี้ยิ่งสุดนะฮะ รถปีเดียวไม่หมื่นเดียวครับ6 แสนกว่าบาท โอ้โห ลูกค้าไปออกใหม่ดูเป็นแคปเตี้ยแล้วก็ทามั้งลูกค้าเห็นพี่โฆษณาว่าถ้าไปออกใหม่ได้ตัวโลมาหาพอตัวท็อปลูกค้าเลยมาพิสูจน์ครับตอนแรกนึกว่าจะได้แค่ยกสูงตัวท็อป 4 ประตูไปเลย รถปีเดียวไม่หมื่นเดียวด้วย ซื้อรถมือสองยังไงให้ได้ป้ายแดงก็ไอ้สเหลียวโตครับ ไม่ต้องเชื่อให้มาลองดูนะฮะ โอ้โหนี่ยิ่งโหดนะ2-3 แสนครับงวดหน้า6,000นี่ถ้าพี่กดใจเคาะจอ ก็รับแม็กไปหนึ่งชุดแต่ได้พี่ส่งของขวัญหรือดาวมาก็รับชุดแต่งไปด้วย นี่กำลังจะขึ้นไปต่อนะครับ ยังไม่ติดจองนะ ต้องไวหน่อย ต้องขอโทษนะ ช่วงนี้รถติดหน่อยดูดิมันขายดีครับพี่ต้องขอโทษจริงๆเอาติด4 แสนกว่าบาทนะ ตัวนี้ไม่หลักหมื่นเองบางคนโอ้ยที่อื่นขาย3 แสนไม่แสนกว่าเหรอผมขาย2เลยถ้าไม่แสนกว่า ถ้าสภาพเท่ากันนะผมขายถูกสุดในตลาดนะยาริส5ประตูตลาดขาย5 แสนผมขาย4ครับแต่รับประกัน 3 ปีเหมือนเดิม ขายถูกแค่ราคา แต่คุณภาพยังแน่นเอียดเหมือนเดิมซีวีครับ4-5 แสนครับ ลูกค้ากรุงเทพรอได้เลยนะครับ10 คนแรกเท่านั้นไปคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้ อย่าลืมกดใจเคาะจอ คนซื้อเหมือนที่บอกครับ รับส่วนลด100,000ถ้าใครมีแบงค์อย่างนี้นะซองแดดเห็นเงา รับส่วนลด100,000ครับพี่และอย่าลืมคอมเมนต์ว่า 10 ลดแสนเข้ามาด้วย ส่วนกดแชร์ 10,000 ออกโคตรง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติคนเดียวไม่สะดวกมาเซ็นหนึ่งที่ส่งที่ฟรีโทรเทครับ097 939 394 หรือ add ไลน์มาที่ @popkk